สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ก้อย นิกกี้ โชว์หวาน เรียกแฟนได้ยัง สำหรับคู่ของนางเอกสาวก้อยรัชพรและหนุ่มนิกกี้นั้น เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ และจริงๆแล้วจะเรียกว่าคู่จิ้นก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เพราะว่าคู่นี้เขากำลังคุยๆกันอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มนิกกี้ก็ออกมายอมรับแมนๆเลยว่าตามจีบสาวก้อยซึ่งก้อยเองก็ยอมรับเหมือนกันว่าคุยกับพี่นิกกี้แถมยังมีโมเมนต์ออกมาให้ดูตลอด ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย YouTube ด้วยกัน ถ่ายรายการด้วยกัน ถ่าย MV ด้วยกัน และล่าสุดก็มีร้องเพลงด้วยกันอย่างเพลงนิสัยรวยอีกด้วย เรียกได้ว่าช่วงนี้มีโมเมนต์มาให้แฟนๆ ได้จิ้นกันทุกวันเลยล่ะค่ะ ซึ่งล่าสุดสาวก้อยก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ความหวานให้ได้ดูกัน หลังเล่นฟิลเตอร์ใน IG อย่างมุกมึงเก๋าหรอกูกระพงด้วยกัน เพราะนิกกี้ก็ได้ใส่ฟิลเตอร์แล้วถามว่ามึงเก๋าหรอ ส่วนก้อยก็เลยตอบกลับเลยว่ากูกระพงก่อนจะหัวเราะคิกคักกันอย่างมีความสุขทำเอาแฟนๆออกมาติดแฮชแท็กนิกกี้ก้อยแล้วแซวสนั่นกันเลยล่ะค่ะ อยู่ๆก็โดนคู่นี้ตกรู้ตัวอีกที ก็ก้าวเข้ามาในเรือนนิกกี้ก้อยแล้วล่ะค่ะ